คนที่จะไม่ลืมได้คือคนที่มีสายใยที่แน่น ก็คือคนที่ค่อยๆฝึก ค่อยๆนึก แต่ไม่หยุด ทุกอริยบทเขาก็อยู่กับพระอยู่กับหลวงปู่อยู่กับการสวดมนต์ อยู่กับการแผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญเขาจะไม่ เขาจะเลิก สัมผัสทางโลกทางตาหู จมูกลิ้นกาย เขาจะค่อยห่างๆไปเรื่อยๆเพลงเขาก็จะเริ่มเริ่มไม่ฟัง เขาจะฟังบทสวดละ เขาจะเริ่ม สวดมนต์เขาจะเริ่มนำจิตของเขาตัวเขาเองเนี่ย จิตนะคือตัวเรา ที่มันเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย ไม่ใช่ธาตุนะ ไม่ใช่ธาตุที่เห็นนะเป็นตัวเราไม่ใช่ ธาตุเราอาจจะอย่างนี้ แต่จิตเราบางคนอาจจะใสแป้งเลยนะฮะจิตเพราะเขาฝึก บางคนก็สว่าง บางคนมืดบางคนมัวแล้วแต่ แล้วแต่การกระทำ แล้วแต่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ทำทิ้งไว้ในโลก มันอยู่ตรงนั้นน่ะแต่จิตเป็นตัวบันทึก ทีนี้เวลาจิตนึกเนี่ย คลื่นของอารมณ์ คลื่นของสติมันอยู่ข้างๆเหมือนเรามอง ดูหนังดูละครหรืออะไรก็ตามเวลาเรามองไปเนี่ย ตาเราเห็นรูป จิตเราจะสัมผัสโดยนามธรรมคือคลื่นที่เราเห็น ท่านเรียกว่าอารมณ์ อารมณ์มันตามไปทางคลื่นนั่นแหละ รูปรสกลิ่นเสียงถ้าดูหนังก็ มันมีทั้งรูปรสกลิ่นเสียงมันมีทั้งรูปมีทั้งนาม มีทั้งเสียงประมาณเนี้ยอารมณ์ก็ตามไป <laughs> ถ้าเรามีสติเอ้า เริ่มมาสวดมนต์แล้ว คือตัวสติ มันอยู่ในอยู่ที่จิตเรานะมันอยู่คนละข้างกันเอง ทีนี้ถ้าเราอยากเจริญ เราจะรู้เรื่องพุทธมนต์เนี่ยเวลาสวดมนต์มันเป็นยังไง พยายามสวดบ่อยๆห่างจากความรู้สึกทางโลกบ่อยๆจากวันเป็นเดือนหลายเดือนหลายปีเขาเนี่ย เวลาเราสวดเนี่ย เราจะมีความรู้สึกในพุทธมนต์ ความรู้สึกในพุทธมนต์น่ะคือ พลังงาน ของบทที่เราสวด ไม่ว่าบทไหนทั้งนั้นน่ะเหมือนกัน แต่คลื่นความรู้สึกไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง ถ้าเราสวดอิติปิโสสวดพุทโธเนี่ย ถ้าเราเข้าไปถึงพุทโธเนี่ย เราก็ไม่เกิดแล้วล่ะ คือถึงพุทธเจ้าแล้ว ถ้าเราไปที่ธัมโมสังโฆคือธรรมะคือธรรมชาติสังโฆก็คือผู้ที่เป็น พุทธเจ้าในอนาคตหรือปัจเจกในอนาคตหรือ ผู้ที่ปรารถนาไม่เกิดในอนาคตซึ่งยังมี กระแสของกรรมคือพลังงานที่ท่านทิ้งไว้ มันมาที่เรา เพราะฉะนั้น ผู้ที่เข้าถึงไตรสรณาคมคือผู้ที่ปิดอบายภูมิ คำว่าปิดอบายภูมิคือไม่ไม่เวียนไม่เวียนล่างเวียนบนนะ ถาวรด้วยนะ ไม่ใช่ชาติเดียวด้วย พอเวียนบนก็เรามนุษย์ พรหมสวรรค์มนุษย์พรหมสวรรค์หรือมนุษย์ไปมนุษย์ ผู้ที่สร้างบารมีอยากได้เร็วๆเนี่ย จากมนุษย์พอตายเขาก็เกิดเป็นมนุษย์เลย เขาจะไม่ไป เสวยบุญในเทวดาหรือพรหมเพราะ เขาจะต้องการ เกิดแล้ว สร้างความดีไว้ในโลก พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยร้อยปีประมาณ หลวงพ่ออธิบายชัดๆนะ ท่านบอก พระพุทธเจ้าสี่องค์เนี่ยท่านเกิดตามอายุไขนะ ท่านเกิดทำตาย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 ไม่เคยเกิดมาเสวยบุญ มีคนถามว่าอ้าวแล้วหลวงพ่อ <laughs> เพื่ออะไรท่านบอกเพื่อไปรวมบารมีรวมธุรกิจรวมบุญที่ท่านสร้างไว้ที่ทิ้งไว้ในโลกเนี่ย เป็นพระเจ้า เทอยู่ชาติเดียว พอตรัสรู้แล้วก็ทิ้งไว้ในโลก นี่คือจุดจบ นี่คือจุดเกิดและจุดจบมันอยู่ที่มนุษย์เนี่ย เพราะฉะนั้น ให้มองตามสภาพความเป็นจริง ว่ามนุษย์เนี่ย จุดเริ่มต้น ท่านจะเวียนว่ายตายเกิดท่านก็ ทำในโลกมนุษย์ทั้งสิ้น ท่านจะไปเป็นพระเจ้าไปเป็นพระปัจเจกหรือไปเป็นพระอรหันต์เป็นอะไรก็ตามอ่ะท่านอยากเป็นอะไรท่านก็ตั้งจิตอยู่ที่เมืองมนุษย์เนี่ยแล้วทำ ถ้าท่านเข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด มันเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องไปกลัวหรอก ยังไงก็ตาย <laughs> แล้วยังไงก็เกิด แต่ ต้องเข้าใจว่าโลกวิญญาณมันเป็นทุกข์นะฮะ ถ้าอารมณ์ เราอยู่ในความทุกข์ขณะที่ออกจากร่าง เพราะฉะนั้นท่านจึงให้ฝึกไง การเวียนว่ายตายเกิดไม่น่ากลัวหรอกถ้าฝึกจริงๆอ่ะ มันไม่น่ากลัวอะไร ท่านจึงให้หลวงตาฝึกตามความเป็นจริงให้พิจารณาความเป็นจริงแล้วให้ฝึก อย่าหยุดท่านบอก แล้วก็ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบหรอกเองตายแน่นอนล่ะ <laughs> เองก็ไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องรีบหรอก ทรงอารมณ์ให้ดีท่านบอกอารมณ์ไม่ดีให้เปลี่ยน เปลี่ยนมาอยู่กับพระมั่งเปลี่ยนมาสวดมนต์มั่ง เนี่ยจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีเนี่ย มันก็ มีความสุขอ่ะ เพราะมันชิน นานๆเข้าชินฮะ มองอะไรมันเป็นมองมองเป็นบวก ไม่เป็นมองเป็นลบเหมือนคนยุคปัจจุบันเนี่ย คนยุคปัจจุบันเนี่ยเวลามองเนี่ย ตารูปรสกลิ่นเสียงส่วนใหญ่ ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขาลบก็ลบกับเขาด้วย <laughs> ถ้าเขาบวกก็บวกกับเขาด้วยแหละ <laughs> ไม่ได้พิจารณาไม่ได้หยุดไงประมาณเนี้ย เพราะนั้น สถานที่ที่หลวงพ่อท่านให้หลวงตา ทำเนี่ยไม่ใช่ให้หรอก ทำเองฮะ <laughs> ทำเองท่านบอกว่าทำอย่างนี้นะเนี่ยเนี่ยดีๆทำดีเนี่ยเองทำสถานที่ไว้ ให้มนุษย์ทั้งหลายมาฝึก ฝึกการเวียนว่ายตายเกิดฝึกให้รู้ตามสภาพความเป็นจริง ให้ฝึกจริงๆท่านบอก ไม่ว่าฆราวาสไม่ว่านักบวชนะต้องฝึกนะเพราะตายทุกคนไง ไม่ใช่ <laughs> บวชแล้วก็ต้องมาฝึกนะ <laughs> ไม่ใช่ เราไม่รู้นะวันตายวันไหนไม่มีใครรู้นะ แต่ถ้าฝึกจริงๆอะรู้ เพราะเราตายโดยกรรม เรามีกรรมเป็นแดนเกิด อายุของกรรม เหมือนเราปัจจุบันเนี่ยเรามาจากอดีตมาจากชาติที่แล้ว เรามารับเศษกรรมด้วยนะไม่ใช่กรรมจริงๆเลยนะ แล้ว มารับเศษไม่พอแล้วทำใหม่อย่างเนี้ยเราทำใหม่ อยากทำดีกูก็ทำอยากไม่ทำกูก็ไม่ทำทำตามสภาพสังคมที่เราเกิด เขาพาไหนไปไหน ยกเว้นคนที่เข้าใจเขาจะแยกเลยถ้า ถ้าขึ้นไม่ดีที่ สังคมไม่ดีเขาจะแยก แยกมาบวชมาเป็นฤาษีมั่งมาเป็นนักบวชมั่ง เขาจะไม่อยู่ เพราะ กรรมไม่ดีเนี่ยเวลาทำละมันติดภูมิ ไปเจอกันในอนาคต มันก็ มีความรู้สึกไม่ดี <laughs> แน่นอนเลยเพราะนั้น อย่าไปคบกับมันในชาตินี้ท่านบอก ให้คิดใหม่ เริ่มทำซะ เพราะเราฝึกกรรมฐานนะ เราก็อยู่ในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณก็อยู่กับหลวงพ่อ ท่านสอนอะไรแล้วก็ เราก็พิจารณาว่าเอ้ยมันจริงไหมไม่จริงเนี่ยอย่างสวดมนต์เนี่ยมีคนถามท่านว่า สวดเราได้อะไรหลวงพ่ออ้าวท่านบอกเอ็งสวดมนต์ทุกครั้งน่ะเอ็งห่างจากความไม่ดีทุกครั้งเอ็งไม่เข้าใจได้ไง เอ็งสวดมนต์เอ็งด่าใครไหมด่าไม่ได้เอ็งไปตีไปทำร้ายร่างกายเขาได้ไม่ได้ ยกเว้นเอ็ง นึกอย่างเดียว ถ้าเอ็งสวดนานๆเข้าเนี่ย ไอ้ที่นึกมันไม่นึกหรอก บางคลื่นที่ไม่มีเนี่ยเองนึกไม่ออก แต่ถ้าเองสวดมนต์ไปเรื่อยๆเนี่ย คลื่นของพุทธมนต์น่ะมันเป็นสายใหญ่กัน เป็นสายใหญ่ไปเรื่อยๆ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 ลองคิดดูดิ โอ้ ท่านไปกับเราแน่นอนนะ บางคนไม่เข้าใจเรื่องสายใหญ่ อธิบายแบบเห็นจะๆเลยนะ ผัวเมียด่ากันเดียว ลองด่ากันปั๊บมาเลยฮะ ตั้งแต่เจอกันครั้งแรกนะนั่นคือสายใยแห่งกรรม อดีต <laughs> ปัจจุบันมาจากอดีตและไอ้การกระทำปัจจุบันคืออนาคต พี่นาย ตามความเป็นจริงว่ากูตายแน่แล้วกูจะไปไหนกันเองอะนี่ฉันจะมาฝึกเพราะอะไรอะ เตรียมตัวตาย แล้วเตรียมตัวเกิด เกิดแล้วเนี่ย เราก็เข้าใจแล้วในอนาคต เวลามีสุขจริงๆเนี่ยเราก็ไม่ติดนะ เราเข้าใจเราไม่ติด มีทุกข์เนี่ย เราก็ รู้จะบรรเทาทุกข์ได้ยังไง รู้ไม่รู้ไม่มีหรอก เพราะฉะนั้นสุขกับทุกข์เนี่ย <laughs> มันอยู่ด้วยกัน เวลาเรานึกถึงความสุขเนี่ยความทุกข์ไม่ไม่มีนะ หายไปแต่มันอยู่นะ แต่เวลานึกถึงทุกข์สุขก็หายไปนั่นแหละ <laughs> เวลานึกถึงผัวผัวก็มา เวลานึกถึงหลวงปู่หลวงปู่ก็มาผัวก็หายไป ประมาณนั้นแหละ <laughs> ใช่ไหมล่ะ นี่คือความเป็นจริงเพราะนั้น ท่าน ท่านบอกถ้าเองมีโอกาสเองทำสถาน ที่ให้มนุษย์ฝึก ไม่ต้องไปสอนเขาเลยให้เขาฝึกเอง แล้วให้เขาติด ติดต่อกับหลวงปู่เองเลย